กรรมการสั่งไปงัวครับกรรมการสั่งไปงัว อ้าวต่อหัวต่อเขาแล้วนะงัวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับงัวต่อหัวต่อเขาได้เสียทุกกรณีนะ ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง เฮ้ยดับนี่ไป ดำมัดไป เป็นตัวเดินนะครับตัวแบ้เป็นตัวเดินนะ แบ้ไอ้แดงทะเลทรายนะครับแดงทะเลทรายคนใจพ้นเรื่องโทนนะ ส่วนตัวดำนี่แบ้ชุมพรนะครับแบ้ชุมพรนะ อย่าเที่ยวต่อกับเพลินๆนะสมาชิกนะ อย่าเที่ยวต่อกับเพลินๆนะ1,200 1,300กินกันมาแล้วนะครับ1,200 1,300กินกันมาแล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่าแอดไม่เตือน เฮ้ยดำเป็นตัวเดินนะครับตัวดำเป็นตัวเดินนะ ดำอัดไปกับท่อนแขนแดงจี้ไปได้ดำอัดไป ดำขึ้นไปห้อย แดงเคลียร์ไป สองรอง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  เฮ้ย ลักต่อไปแดงลักลองไปดำนะครับ ตัวดำมันแดงอยู่นะ แต่ว่า ตัวดำเดินหน้านะครับเดินหน้า เอ้ยแดงมิดไป ราคาต้านรองขึ้นมาเอ้ย เอ้ยสมาชิก เตี้ยก็ เขาดีได้บัดใจนะครับตัวแดงนะ ปล่อยตัวดำเป็นตัวอาร์ตไปนะครับตัว ดำเพียไป แดงมันยาวมันงุ่มๆไปหน้านะครับ เอ้ยดำเพียไป แม่ได้ใจไปยอดดีนะครับตัวดำนะ ราคาข้ามมันอยู่ดำนะราคาข้ามมันอยู่ดำนะ ใส่ลองไว้ก่อนนี่หวานเจี๊ยบไหมอีหวานเจี๊ยบไหม ดำมันไปมุมนี้มันมุมอาถรรพ์นะมุมนี้มันมุมอาถรรพ์นะสมาชิก เอ้ยดำขึ้นไปเบงนะ ขึ้นไปห้อยไปนะ มุมนี้มุมอาถรรพ์นะจะบอกไว้ก่อนนะครับหน้าห้องน้ำเลยนะ <laughs> ลายตัวมาพาดท่ามุมนี้นะครับ ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ ดำไหลปั้มมาเรื่อยๆนะครับดำ เวียงไป เข่ามันงุ่มๆนะมันแบบค่อยกินนะครับตัวแดงนะยาวกว่าจริงนะครับยาวกว่าจริงนะ ตัวดำเป็นตัวทำนะครับตัวดำเป็นตัวทำนะ ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำ เก้าเมียชนคู่ต่อไปนะครับแบ้ชุมพรนะ ดำถือเขาอยู่บนนะครับตัวดำถือเขาอยู่บนกดไว้นะ5 4 ต่อ 5 4 ต่อ 5 4 ต่อ ดำอยู่บนนะครับกดไว้นะ แบ้ชุมพรนะครับแบ้ชุมพรนะ ชื่อผิด คู่5นะครับคู่5นะ เดี๋ยวแจ้งแอดมินแป๊บนึงนะ YouTube ชื่อผิดนะครับ YouTube นะ YouTube ชื่อผิด YouTube ชื่อผิด ดำคมไหมนะดำคมไหมนะอยู่บนนะครับตัวดำนะ ชื่อผิดครับชื่อผิดนะแอดก็ลืมดูไปขอประทานอภัยตัวครับเดี๋ยวแจ้งแอดมินไปละแจ้งแอดมินไปละ5 นาทีครับ5 นาทีผ่านนะ ดำอยู่บนนะครับดำอยู่บนนะกดนะ กับท่อนแขน เอ้ยแดงมาหน้านะแดงมาหน้านะ เครื่องติดแล้วก็ตัวแดง แล้วว่าเป็นเครื่องดีเซลนะครับติดชานะอากาศเย็นๆนะเผาหัวอยู่นะครับตะกี้นะ5 นาทีไปเผาหัวนะ ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ ดำขึ้นไปบนนะครับตัวดำขึ้นไปบนนะ สวัสดี126คนดูครับสวัสดีครับผม เม่นมาทักทายกันได้นะครับเม่นมาทักทายกันได้นะเฮ้ยดำเกียร์ไป แบ่แต่ใจยอดดีนะครับตัวแดงนี่ บ่ค่อยขยันนะครับตัวดำนี่ขยันนะ อาวุธหลากหลายนะครับตัวดำ ตัวดำนี่ขยันอาวุธหลากหลายกว่านะครับตัวแดงนี่เขา ดีกว่านะแล้วว่าดีกว่าแต่ว่าใช่เป็นประโยชน์นะครับ ปล่อยให้เพื่อนอัดเพื่อนพานะไอ้ดำอัดไป อัดไปกับท่อนแขน อยู่บนตลอดนะครับตัวดำนะ เฮ้ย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 แดงมาหน้าอยู่นะไอ้ดำเกียร์ไป ดำเกียร์ไปนะ แดงขึ้นไปบน ไอ้ดำขึ้นไปบน ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ ต่อเก็บไปนี่ ต่อเก็บไปนี่ เฮ้ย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  น่าจะชนกันนานนะครับน่าจะชนกันนานนะคนนี้นะ แดงข้ามหน้าไปนะ เข่ามัน ไม่ค่อยกินนะตัวแดงนะเข่ามันงุ่มไปหน้ามัน เหมือนว่า หลังมือครับหลังมือนะ ตัวดำมันก็ไม่ค่อยเจ็บนะครับ ชื่อแก้ไขเรียบร้อยครับขอประทานอภัยด้วยนะครับแดงแดงทะเลทรายนะ สายน้ำเงินแบ้ชุมพรนะครับเอ้ยแดงมาหน้านะแดงมาหน้านะเฮ้ยเฮ้ยสมาชิก สมาชิกสมาชิก นี่เรียกร้องนะบนรอบไม่เรียกร้องนะ บนรอบไม่เรียกร้องนะ บนรอบไม่เรียกร้องนะ เฮ้ยดำนี่ไป ไอ้พิษมา มีเรียกร้องนะบนรอบไม่เรียกร้องนะครับ <laughs> คู่ประกอบชนนานกับคู่เอกใช่แล้วครับคู่เอกชน คู่แรก2 นาทีคู่สอง3 นาที ทีเดียวเลย ทีเดียวบนเลียวหลังเลยครับ ดำเหี่ยวมากันนั่น ดำมีเหี่ยวมานะ10นะครับเอ้ย เหี่ยวลืมมาน้ำกระเด็นใส่ตะกี้เรียกว่าเป็นเดี่ยวนะครับ ดำพักไปดำพักไป รอลูกแดงตัวเดียวอ๋อน่าจะรอบบ่ายครับน่าจะรอบบ่ายนะ
น่าอยู่ดำไหมวะ
นอลูกแดงชนรอบบ่ายนะ800,000นะ ลูกแดงชนรอบบ่ายชิง800,000นะครับลูกแดงนะ รักกันน้องลองกันนี่ รอบบ่ายนะครับรอบบ่ายนะ ถือหัวเขากันอยู่กลางสนามครับ งัวถือหัวเขาอยู่กลางสนามนะ ค่าบัตรน่าจะ600ผู้ชาย600ผู้หญิง300กระเทย900เฮ้ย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 ไอ้แดง ไอ้ดำทิ้งไป ไอ้ดำอัดไปกับเทินมาเกิน <laughs> อัดไปกับท่อนแขนครับตัวดำ เฮ้ยแดงเลยว่า ย่อก่อนตัวแดง เรียกร้องนะบนรอบเรียกร้องนะ เพราะว่าดำมันเป็นตัวเดินนะครับแดงนี่ปล่อยให้เพื่อนพาเลยนะ แดงมันกับมันจะได้เจ็บอย่างนะครับ เฮ้ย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 ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำนี่มา ไอ้แดงเกียร์ไป หัวห้างหัวห้างว่าจะได้หัวห้างว่าจะได้ มือแดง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงเกียร์ไป ดำนี่มา หัวห้างนะหัวห้างนะ หัวห้างนะ ดำแล้วว่าพุงเต็มๆนะครับพุงเต็มๆนะตัวดำนะ ราคาข้ามมันอยู่แดงครับราคาข้ามมันอยู่แดงนะ เฮ้ย ไอ้ดำเกียร์ไป ทำมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคู่ห้านะครับคนนี้คู่ห้าไอ้ดำดิ้นไป ดำตัวก็อยู่บนนะตัวดำอยู่บนนะครับตัวดำอยู่บน13 นาทีผ่านครับ13 นาทีผ่านนะ แดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อนะ ดำขึ้นไปแดงเคลียร์หน้าไป ราคาข้ามันอยู่แดงนะราคาข้ามันอยู่แดง ไอ้ดำที่ไปแดงที่มา แลกกันครับแลกกัน เฮ้ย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  ยอก็ดำยอก็เฮ้ยเฮ้ยไอ้ดำที่มา ไอ้ดำเคลียร์หน้าไป จะไปทางไหนเอาจะไปทางไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครยอใครใครยอใคร ออกมาจากคอกันนะออกมายืนจากคอกันนะ ไอ้แดงกรุบไปแต่ว่าโดนเข่าตัวดำดักไว้นะตัวดำตั้งเข่าไว้นะ เบ้แต่ใช่เข่าดีนะครับจะยอดดีนะตัวดำนี่ เฮ้ยเฮ้ย พัดกันต่อพัดกันร้อนนะครับข้ามไปข้ามมานะราคาข้ามไปข้ามมานะ มือแดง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจยอดดีนะตัวแบ้แต่ใจยอดดีนะครับตั้งเข่าดักดีนะ อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะเฮ้ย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  ไอ้ดำมีเดินนะ ดำมีเดินนะ แดงกับปากกาเข้านะครับ ไอ้ดำนี่ไป ราคาไหลไปแดงนะราคาไหลไปแดงนะ ดำออกไป เฮ้ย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  เฮ้ยออกมาจางดินอยู่นะตัวดำมาจางดินเฮ้ยไอ้แดงหน่อยนะแดงหน่อยนะ ถอยทีละก้าวนะครับถอยทีละก้าวนะเฮ้ยเฮ้ยคนละก้าวคนละก้าว คนละก้าวไอ้แดงยกพอสูงนะไอ้แดงว่าได้ เฮ้ยเฮ้ย ดำนี่เวียนเวียนนะเวียนเวียนนะ สองไม้นะครับสองไม้นะ มือในมือกันครับมือในมือกัน เฮ้ยดำเฮ้ยเฮ้ยแดงแล้วว่าเลิกนะแดงแล้วว่าเลิกนะเลิกไปเลิกไปเลิกไป แดงเลิกแล้วก็แดงเลิกแล้วก็แดงหน่อยนะถอยนะแดงหน่อยนะ แดงหน่อยนะแดงหน่อยนะ ไอ้ดำเปียวไป แม่แต่ว่าใช่ยอดดีนะครับเนี่ยนะครับหัวนะเฮ้ยแดง ว่าจะได้ดุ้งดุ้งอ่ะดุ้งดุ้งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยแดงน้อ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 ย ตีไฟเดียวแล้วตีไฟเดียวแล้วเปิดไฟมากันนะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาดำรถคู่นะดำได้ใจเลยนะแต่ว่านี่ดำได้ใจเลยนะ อยากชนะต้องเติมนะตัวดำนะอยากชนะต้องเติมนะ ตัวแดงมันยุดแล้วนะ ตัวแดงมันยุดแล้วนะ มึงเข้ามา แดงบอกมึงเข้ามา เฮ้ยเฮ้ย แต่ว่าชิงดำนะ ไอ้แดงคู่มาไอ้แดงเอาคู่มา เฮ้ยดำแกไปขี้รักนะขี้รักนะตัวแดงนะ อย่าได้หันข้างนะครับตัวดำนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บังได้บังนะสมาชิกบังได้บังนะ บังได้บังนะบังได้บังนะ บังได้บังนะออกได้ทั้งคู่นะครับออกได้ทั้งคู่นะ ออกได้ทั้งคู่นะเฮ้ยเฮ้ยดำเดินดำเดินดำเดิน ไอ้แดงทิ่มไป ดำเกียร์ไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แดงด้อยแดงด้อยแดงด้อย แดงด้อย มามุมนี้ไอ้ดำเกียร์ไป ถอยที่ดำได้ใจนะครับถอยที่ดำได้ใจนะไอ้ดำก็เดินนะดำก็เดินนะ แดงก็จะลักนะครับแดงก็จะลักอย่างเดียวนะ ไอ้แดงบอกเข้ามา อย่าเลิกนะดำนะอย่าเลิกนะ บังกันยังสมาชิกบังกันยัง บังไว้ก่อนบังไว้ก่อน ซ่องไม้ซ่องไม้ซ่องไม้บังไว้ก่อนบังไว้ก่อน แดงก็จะลักนะครับตัวดำก็ มันก็เติมบะสุดนะครับเติมบะแต้นะ เฮ้ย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  ยึกยึกยักยักไอ้ดำยึกยึกยักยัก ดำไม่เดิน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 ระวังแดงลักนะระวังแดงลักนะ ทำประกันไว้ก่อนนะครับทำประกันไว้ก่อนนะชีวิตนะ <laughs> ทำประกันกันไว้ก่อนนะสมาชิก เฮ้ยดำเดินดำเดินไอ้แดงลัก ไอ้แดงลักไป เอาแล้ว หาบอกแล้วลองไว้มันออกได้หมดนะมันดำมันมาดิ่งนะ ดำมันมาดิ่งนะ สมาชิก ทำประกันไว้ก่อนทำประกันไว้ก่อน โอ้ บอกแล้วทำประกันไว้ก่อน สมาชิกมันหมดนะ มันใช่แรงตั้งแต่แรกนะมันเดินอัด ตัวแดงนะครับ เอ้ยไอ้ดำวะ 7-1 สมาชิก บอกคือบังไว้ก่อนบอกคือบังไว้ก่อน บังไว้ก่อน
มันกล้า
นี่ยัง <laughs> ทำประกันไว้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยดำเบาไม่นะดำเบาไม่นะ ดำเบาไม่นะ สมาชิกเอ้ยเจ้าคนเอ้ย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 ขึ้นรั้วขึ้นรั้ว ขึ้นรั้ว เดี๋ยวก็เจ็บฟรีเลย <laughs> ขึ้นรั้วจ้า ขึ้นรั้ว มันจ้องนะกี้นะ มันจ้องจะเอาคนแล้วนะ ขันก็ใกล้จมนะขันใกล้จมนะ <laughs> ทำประกันไว้ก่อน มาวันนี้ก้าวเท้าอะไรออกจากบ้านครับ <laughs> แดงจะได้นะแดงจะได้เลยนะโอ้ยสบายดีเออ <laughs> แดงชนะนะแดง แดงซ้ายนะครับขวัญใจพลเลี้ยงโทนนะเป็นฝ่ายชนะนะครับ พิชิตเงินเดิมพัน40,000 บาทไปครองนะยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ฝ่ายแพ้ครับ